สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมภูริฟิล์มธรรมะหนึ่งนาทีคลิปนี้นะครับเสนอตอนเจริญสมาธิได้ชื่อว่ากำลังโน้มเอียงไปสู่นิพพานครับ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนแม่น้ำคงคาไหลไปสู่ทิศปราจีนหลั่งไปสู่ทิศปราจีนบ่าไปสู่ทิศปราจีนฉันใด ภิกษุเจริญกระทำให้มากซึ่งฌานทั้งสี่ย่อมเป็นผู้น้อมไปสู่นิพพานโน้มไปสู่นิพพานโอนไปสู่นิพพานก็ฉันนั้นเหมือนกัน ภิกษุทั้งหลายก็ภิกษุเจริญกระทำให้มากซึ่งฌานทั้งสี่อย่างไรย่อมเป็นผู้น้อมไปสู่นิพพานโน้มไปสู่นิพพานโอนไปสู่นิพพาน ภิกษุทั้งหลายภิกษุในกรณีนี้สงัดแล้วจากกามและจากอกุศลธรรมทั้งหลายเข้าถึงปฐมฌานอันมีวิตกวิจารมีปิติและสุขอันเกิดจากวิเวกแล้วแลอยู่ เพราะความที่วิตกวิจารทั้งสองระงับลงเข้าถึงทุติยฌานเป็นเครื่องผ่องใสใจในภายในให้สมาธิเป็นธรรมอันเอกผุดมีขึ้น ไม่วิตกไม่วิจารมีแต่ปิติและสุขอันเกิดจากสมาธิแล้วแลอยู่ เพราะความจางคลายไปแห่งปิติ ย่อมเป็นผู้อยู่อุเบกขามีสติและสัมปชัญญะ และย่อมเสวยความสุขด้วยกายชนิดที่พระอริยเจ้าทั้งหลายย่อมกล่าวสรรเสริญผู้นั้นว่า เป็นผู้อยู่อุเบกขามีสติอยู่เป็นสุขเข้าถึงตติยฌานแล้วแลอยู่ เพราะละสุขเสียได้และเพราะละทุกข์เสียได้เพราะความดับไปแห่งโสมนัส และโทมนัสทั้งสองในกาลก่อนเข้าถึงจตุตฌานอันไม่มีทุกข์ไม่มีสุขมีแต่ความที่สติเป็นธรรมชาติบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาแล้วแลอยู่ ภิกษุทั้งหลายภิกษุเจริญกระทำให้มาก ซึ่งฌานทั้งสี่อย่างนี้แลย่อมเป็นผู้น้อมไปสู่นิพพานโน้มไปสู่นิพพานโอนไปสู่นิพพาน พึ่งตนพึ่งธรรมนำชีวิตออกจากทุกข์ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดทำคลิปนี้และรับชมคลิปนี้สาธุครับ